สวัสดีจ้ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ะ มื้อนี้นกสิพากินตำข้าวโพดหมูยอพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีทำของนกเลยจ้ะ วิธีตำของนก นกสิพาตำข้าวโพดหมูยอกินค่ะ ไปชมวิธีทำของนกเลยค่ะ ใส่พริกสามหน่วย เอามีดก็บ่เข้า ใส่มะเขือเทศ ตำบักหุ่งนี่ล่ะ ตำสูตรบักหุ่งนี่ล่ะ ใส่ผงนัว ลมลมมื้อนี้ ใส่น้ำตาล มะขาม เหยาะปลาร้าหน่อย เหยาะน้ำปลา ก็หยวกหยวกพี่น้อง สูตรตำบักหุ่งนั่นล่ะ บักถั่วกุ้งก็ใส่ แต่นกบ่มัก นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ หมูยอข้าวโพดลงไป แค่นี้ก็แล้วล่ะพี่น้อง น่ากินบ่ ตำข้าวโพดหมูยอค่ะ เอาซิมเบิ่งก่อน แซ่บบ่ แซ่บแล้ว ซิมเบิ่งก่อน แซ่บแล้วพี่น้อง พร้อมตักเสิร์ฟค่ะ โอ้ย ไทย ตำหมูยอข้าวโพดอร่อยอร่อยค่ะ เสียงรถเด้อพี่น้อง หนวกหูเสียงรถเด้อจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ ตำข้าวโพดหมูยอ น่ากินบ่พี่น้อง มาจ้ะ มาแซ่บนำนก